สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาชมกุหลาบต้นนี้เลยค่ะ ออกดอกเป็นพวงนะคะ เขาก็เป็นกุหลาบพุ่มนะคะ ต้นก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ต้นนี้ปลูกได้ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ นี่ออกมาหลายพวงเลย นี่หนึ่ง นี่สอง นี่สามนะคะ ต้นนี้ก็เรียกว่าเป็นกุหลาบที่ดกพอสมควรนะคะ ชื่อของเขาก็คือกุหลาบ Aoi นะคะ ชื่อก็บอกแล้วนะว่าเป็นกุหลาบญี่ปุ่นนะคะ กลีบเขาก็ไม่ได้หนามาก แต่ก็ออกดอกเป็นพวง ถ้าเขาจะออกเป็นพวงนะคะ ต้องแทงกระโดงให้สูงขึ้นมานะคะ ถ้าไม่แทงกระโดงสูงขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะคะ มีไม่กี่ดอก ถ้าเขางามแล้วก็แทงกระโดงสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะออกเป็นพวงนี่กิ่งนี้มีหลายดอกมากเลย อันนี้ก็มีประมาณสี่พวงนะคะ นี่ อันนี้บานแล้ว อันนี้เพิ่งจะเริ่มแย้ม ส่วนพวงนี้นะ เพิ่งจะเริ่มบาน ยังไม่บานนะคะ กุหลาบ Aoi ก็เป็นสีเขาก็ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็จะเป็นสีออกบุนแห้งอะ่ะ สวยๆ เป็นพวงสวยมากเลยค่ะก็ต้นนี้นะคะเราก็ไม่ได้บำรุงอะไรมาก เพียงแค่ใส่ขี้ไก่เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้ามีแมลงแบบมีแมลงให้เห็นว่าใบบุใบอะไรเงี้ย เราก็จะมีการพ่นยานะคะ ยาของเราก็ยาฟรีค่ะ เพราะเราทำสวนกล้วยไม้นะคะ เห็นว่าเขามีแมลงมารบกวนเวลาเขาฉีดยากล้วยไม้ก็เอามาพ่นนะคะ ควรพ่นในเวลาเช้านะคะ ที่ไม่มีแสงแดดหรือเวลาเย็นที่แดดหุบแล้วนะคะเคยพ่นไปแล้วแบบใบน่ะ น่าจะยาแรงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ใบเป็นหยิกๆจุดแต้มๆเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นการพ่นยาเราควรพ่นยาตอนเวลาเช้านะคะ หรือไม่ก็เย็นเลยนะคะ อันนี้เราจะพามาชมกุหลาบ Aoi แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ